โอเค
ใช่เหรอ
เพิ่นสิหาเห็นบ่ล่ะ ติ
ของหวานไม่ใส่นี่ ตักไปตักแล้ว
ของหวานก็ตักแล้ว
ของหวานเขาจะเอา ตั้งถ้วยตั้งจานเขาจะ
เอามาจำพอสิบักทุเรียน
ซ่อนลงในของหวานด้วยสิ
เศษลง
อันมุกอันเศษมุกหอยกินแล้ว เดี๋ยวได้กินไหมอันมันไปบางกะดันบ่ทันได้ซื้อตลาดบ่หลาย
มันบ่แซ่บดอก
หาลังคนตาลายเห็นหน่อไม้ว่าบักทุเรียนนะเมื่อวานนี่
ใช่ละโอ้เมนี่สี
มีทั้งสีเห็นหน่อไม้ว่าบักทุเรียนเมื่อวานนี่
เรียนยังไม่อาจถึงเจ้าของ
ก็ไหนบินต้อง
ไม่มีมั้ย
เข้าใจอยู่โอ้ ว่าเดี๋ยวกินสิตัก
เอาหอมยาหวานได้กันแล้วเลี้ยวน้ำเดียว
เออจะยกไปแล้วยกต่อกัน จะแก้เราอ่ะ จะยกต่อกันยกตัว ใส่แมวใส่บาตรยัง
ยืนกันหน้า
นี่แหละนั่งเออนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละก็อันแง่ไปนั่นไปนี่เอาก็ต้องนั่งก็ได้
เอาจะปวด ด้านเขา หมกของต้มนั่นไปน้ำเด้อ เอาพัด
เอาจะปวดก่อน
ใส่บาตรไปคือพวกกระจายลูกกระจาย เห็นได้หลายคน
ใช่ไหม ถือกล้อง
ใส่บาตรไป ใส่บาตรเร็ว ใส่เร็ว
ใส่บาตรหนูเอาคนละกองไหนก็ขึ้นมาเลย ใส่เลย
ใส่ได้ใส่ไปใส่ไปใส่เอาไปใส่เร็วๆใส่นั่น
ร้านไปเอาถ้วยมาให้จัก30ใบนะ
ใส่กระจายไป
สามเหลี่ยมทองคำ สามเหลี่ยมทองคำตัวนี้
พร้อมบุตรธิดาคณะญาติทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยจตุปัจจัย พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงโปรดรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีพ่อหลวงสิริธาทัพ แม่เกิ้งสิริธาทัพ แม่สำลี ชัยพิมล พ่อรุ่นเนืองมัจฉา พ่อสุทนเนืองมัจฉา น.ส. นฤมลเนืองมัจฉา ผู้ล่วงลับไปแล้ว ถ้าดวงวิญญาณไปตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าไปถึงสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ
เคียงอะไรนะ เคียงอะไร
ยะ นะ มัทธายะ นะ มัณฑนายะ นะ วิภูสนายะ ยาวะเทวะ อิมัสสะ กายัสสะ ฐิติยา ยาปนายะ วิหิงสุปะระติยา พรัหมะจริยานุคคหายะ จะ เวทะนัง ปะฏิหังขามิ นะวัญจะ เวทะนัง นะ ปะเทสามิ ยาตระ จะ เม ภะวิสสะติ อะนะวัฑฒะกา จะ ผาสุวิหาโร จาติ